นิพพานกับจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เป็นสิ่ง เดียวกันหรือเปล่า คือ นิพพานกับจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมัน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 คนละอย่างกัน นิพพานไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่นิพพานนะ จิตเดิมแท้ไม่ใช่นิพพาน นิพพานก็ไม่ใช่ตัวจิตนะ นิพพานเป็นสภาวะตัวหนึ่ง คือภาวะของสันติธรรมนะ เป็นตัวสันติธรรม ก็คือความสงบ สงบจากอะไร สงบจากกิเลสตัณหาเครื่องร้อยลัด เป็นภาวะที่สงบจากตัณหา เครื่องร้อยลัด หรือเป็นภาวะของความว่างที่เรียกว่าสุญญตนิพพานนะ เป็นภาวะของความว่าง ว่างจากอะไรอ่ะ ว่างจากสิ่งที่เกิดที่ดับนะ นิพพานไม่มีเกิดไม่มีดับ พอถึงภาวะนิพพานที่ว่างก็คือว่างจากการเกิดว่างจากการดับ เพราะว่า ตอนที่ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ย จิตมีสังคตธรรมรูปนามเป็นอารมณ์ มีสิ่งที่เกิดดับเป็นอารมณ์ แต่พอ จิตข้ามพ้น จากโลกียธรรมนะ ก็ไปมีนิพพานเป็นอารมณ์ ก็ เข้าถึงความว่างนะ ว่างจากกิเลส ว่างจากสิ่งที่เกิดที่ดับเนี่ยนะ ส่วน จิตเดิมแท้เนี่ย ตัวจิตเดิมแท้ ท่านหมายถึงจิต ประภัสสรนะ จิตประภัสสร ก็คือจิตเดิมแท้ ไอ้ตัวจิตประภัสสรจิตเดิมแท้เนี่ยท่านเอาจิตพวกไหน ท่านเอาตัวภวังคจิตนะไอ้ตัวภวังคจิต ตอนที่จิตไม่เกิดขึ้นรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีจิตพวกนี้อยู่คือตัวภวังคจิตเนี่ย ตัวนี้คือจิตเดิมแท้นะ จิต เดิมแท้ของคนเราหนึ่งคนจะมีอยู่สามประเภทปฏิสนธิภวังค์จุตินะ ปฏิสนธิเกิดขึ้นแก่เรามาแล้ว ดับไปแล้วไม่เกิดอีกแล้วนะ จุติจิตจะเป็นจิตดวงสุดท้ายที่มีปัจจุบันนี้ก็คือภวังค์นะ ภวังค์แปลว่ารักษาภพ ยามที่จิตไม่เกิดขึ้นทำงานรับรู้ ภวังค์จะเกิดขึ้นทำหน้าที่ไม่ให้จิต ขาดหายไปจึงเรียกว่ารักษาภพทำให้อุปัติภพยังอยู่ การพิจารณาไตรลักษณ์ ถ้าเห็น อย่างใดอย่างหนึ่งจะเห็นอีกสองอย่าง ที่เหลือหรือไม่เช่นเห็นทุกข์ แล้วจะเห็นอนิจจังอนัตตาหรือไม่ อนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆมันเป็นสิ่งเดียวกันนะ เป็นภาวะเดียวกัน อนิจจังก็คือแปลเห็นมันแปลเปลี่ยน ทุกข์ก็คือเห็นมันทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาก็คือมันหมดมันไม่มีเนี่ยนี่คือภาวะ ที่ไม่มีตัวตน คำว่าอนัตตาหมายความว่าอย่างไร โยมได้ยินบ่อยมาก ถึงคำกล่าวว่า ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล จะต้องทำอย่างไร ให้ ถึงคำกล่าวนั้น คำว่าอนัตตาเนี่ยแปลว่าไม่มีตัวตนนะ คราวนี้ไม่มีตัวตนเราจะเอาอะไรมาพูด ว่าไม่มีตัวตนนะ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า ก็รูปขันธ์ไม่มีตัวตนนะเวทนาขันธ์ไม่มีตัวตน สัญญาขันธ์ไม่มีตัวตนสังขารขันธ์ไม่มีตัวตนเนี่ย วิญญาณขันธ์ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนอย่างไรอ่ะก็คือ รูปขันธ์รูปที่มากระทบตารูปใดรูปหนึ่งที่มากระทบตา แล้ว ใจก็เกิดขึ้นรับรู้รูปนั้นทางตา จากนั้น รูปนั้นก็ดับไป ก่อนที่จะดับไปเนี่ยแปลเปลี่ยนไปเป็นอนิจจังก่อนคงทนอยู่ที่จะไม่ดับ ไม่ได้ดับไปหมดไป จึงเรียกว่าไม่มีตัวตนนะ เวทนาได้แก่ความรู้สึกสบายไม่สบายเฉยๆที่เกิดแต่ละคราวแต่ละคราว สุขเวทนาเกิดขึ้นมาแล้วสุขที่เกิดขึ้นมาในคราวนั้นเนี่ย มันตั้งอยู่ต่อไปไม่ได้ สุขมีอายุเพียงหนึ่งขณะจิต จากนั้นสุขก็ดับไปทันทีเนี่ย ตอนที่สุขเกิดอยู่เนี่ยมีตัวตน สุขตั้งอยู่มีตัวตนแล้วจากนั้นสุขก็คงทนอยู่ไม่ได้แล้วสุขก็ดับไป ตอนที่สุขดับไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอนัตตาไม่มีตัวตนสุขเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอนัตตาอีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอนัตตาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกข์ก็เหมือนกัน อุเบกขาก็เหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วแปลเปลี่ยนไปสู่ความดับเป็นอนิจจังคงทนอยู่ที่จะไม่ดับไม่ได้เป็นทุกข์ วาระสุดท้ายดับไปก็ไม่มีตัวตนของสุขเหลืออยู่เลยเรียกว่าอนัตตาไม่มีตัวตน ต้องระบุว่าพูดถึงอะไรด้วยนะ พูดถึงอะไร ไอ้ที่ไม่มีตัวตนอ่ะเราพูดถึงอะไรเนี่ยพูดถึงจิตจิตก็ไม่มีตัวตน พูดถึงอารมณ์ของจิต อารมณ์ของจิตก็ไม่มีตัวตน ปรากฏแล้วมันดับไปมันเลยไม่มีตัวตนนะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะ ให้เราเข้าใจตรงนี้